ตากแดดอาบแดดกันแบบว่า ปกติแบบแก้ผ้าเลยถอดหมดเลย ดูทรายที่นี่ ของเป็นแบบ private
อุ้ยตรงนี้สวยว่ะทีมถ่ายตรงนี้แหละ ซูรับช่วงต่อดิ ไป survey ตรงนู้นมา พบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ซู I'm ซู ซู SUE ไม่ใช่ ZOO นะครับ ชื่อไทยชื่อน้ำอบค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะพาไป survey ที่ไหนไม่รู้แถวแถวนู้น เพราะว่าถ้าเราเดินตรงไปทางนั้นอีก มันจะเป็น Lady Bay Lady Bay ปันไม่รู้ปันบอกไปหรือยังว่าเป็นหาดสำหรับผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายห้ามเข้า แล้วเขาจะไว้ถ่ายนูดถ่ายอะไรพวกนี้ ก็คือโอนแบบเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะจ๊ะ แบบผู้หญิงใครอยากใส่บิกินี่อยากถ่ายรูปแบบกลัวคนนู้นคนนี้มองอะไรเงี้ยมานี่ได้ แต่ที่เนี่ยเอาจริงๆ บางคนเขาก็แบบ เหมือนไปไวเฮเกะไปปาล์มบีชแก้ผ้าปกติเลย แบบหาดเล็กอีกอันนึงเขาจะเรียกแบบเหมือนแบ่งเป็นปาล์มบีชอันใหญ่แล้วก็ปาล์มบีชอันเล็ก เหมือนอันนึงก็แบบผู้ใหญ่ไปเขาก็นอนตากแบบ ตากแดดอาบแดดกันแบบว่า ปกติแบบแก้ผ้าเลยถอดหมดเลย ดูทรายที่นี่ ละเอียดอยู่ แต่เป็นทรายออกดำๆ เพราะว่าทะเลทรายที่นิวซีแลนด์ เหมือนจะเป็นส่วนมากจะเป็นสีดำ แล้วถ้าแบบดำเลยก็คือพีฮา เป็นแบบหาดเขาเรียกว่าหาดดำเป็น warm เป็นน้ำอุ่นน้ำร้อน hot water ใช่ก็คือ recommend มาก แต่ว่าช่วงนี้เขายังปิดอยู่ เนื่องจากพายุไซโคลนเมื่อเดือน2เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วหรือ ใช่น่าจะประมาณเดือนที่แล้วที่โดนผลกระทบไป ทางโอ๊คแลนด์ในตัวเมืองโอ๊คแลนด์ไม่ได้โดนผลกระทบมาก จะโดนแต่ฝั่งพีฮาโคโรมันโด แล้วก็อะไรอะเนเปียโซนด้านล่างโอ๊คแลนด์เนี่ย บางที่ก็โดน นี้เรากำลังเดินตะล็อกตอกแตกไป คนอื่นอยู่นู่นหมดเลย ไปตัดคลิปเอานะ ก็คือ ทางก็แบบว่าก็คืออันนี้คือใส่รองเท้าแบบ จาก Air Force จ้ะ มาหาใส่ Air Force เพราะอากาศหนาวเย็นๆเพราะว่าตอนนี้ที่ นี่เข้า autumn แล้ว เหรอ แต่ว่าอากาศที่นี่เอาแน่นอนไม่ได้เลย อย่างเมื่อวานคือแดดร้อนมากแต่ก็ยังมีอากาศเย็นๆแต่แดดร้อนเลย แล้วก็วันนี้คือไม่มีแดดเลย สักนิด ส่วนพรุ่งนี้ฝนตก every Friday ฝนตก ข้อเท้า โอ้โห โอ้ จะมีชีวิตรอดไหมเนี่ย เหมาะมาก เหมาะมากแค่กับแฟนอะ ล้อเล่นล้อเล่น โอเค keep going นะคะ What อ้า โอ้ยฉันเดินไปถึงตรงไหน ฉันแค่อยากมาดู ว่ามันมีอะไร ข้อเท้าเป็นตะพริกแค่ หามึง สู่กูยังอยากไป ไปทะเลกับแฟนอยู่เด้ อย่าเฝ้าขาพลิกเด้อ มันหยุดอัดยังไงวะ เหี้ยมันหยุดอัดยังไงเนี่ย ไม่ถึงสักที เราต้องพยายามเหยียบหินก้อนใหญ่นะครับ เราจะได้ไม่ล้ม เฮ้ยเฮ้ย จะเกาะขึ้นไปยังไงอะ จะไม่ลื่นใช่ไหม หัวลื่นอยู่นะ โอเคก็ว่าไป เอ้าเพื่อนหาย นะครับ หัวลื่นมากตรงนี้ นี้ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือ Lady Bay ไหม แต่กลัวลื่นสุดขอนั่งก่อน นี่ครับ ในเรานั่งกันอยู่บนนี้ บนโขดหินที่เป็นตาลื่นที่สุดแล้วโห มีแต่หินข้างล่าง ครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ว่าตรงเนี้ยใช่ Lady Bay ไหม แบบที่เขา private แต่เพื่อนบอกว่าตอนนี้เขาปิด ก็คือถ้าเราลอยมาตรงนี้ ได้หรือเปล่า ขอเช็คก่อนนะคะ อ๋อ เช็คที่ไหนเช็คใน Snapchat คิดว่าไม่ใช่ เพราะว่า เดี๋ยวให้ดูใน Lady Bay นี้อีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ Lady Bay อันนี้คือ Lady Bay ป้า ใช่แสดงว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ Lady Bay แต่ private มาก เข้าไปกันยังไงอะ มันเป็นแบบ เหมือนหลังไอ้เนี่ย มันซูมได้ปะ กลับมาที่หน้าเราดีกว่า วันนี้ มาดูพระอาทิตย์ตกแต่พระอาทิตย์ตกอีกฝั่งหนึ่ง เยี่ยม What does it mean?
พาเดินไปไหน
ฝั่งนู้นน่ะ
เป็นอะไร
เป็นเหมือนหาด แต่มันไม่มีอะไรเลย
ฝากช่องกลับไปหาคุณ เดี๋ยวเดินตามไปถ่ายรูปแป๊บนึง
บาย
บายค่ะ
Lady Beach เป็นไง
ไม่ถึง
ไม่เห็นเหรอ
ใช่ ส่งช่องกลับมาให้พี่เบิร์ด ไม่ใช่ Lady Beach จ้ะไม่ใช่ Lady Bay จ้ะ เป็นแบบ private อีก
ทำไมไม่รู้เหมือนแบบกระโปรงมันจะใหญ่กว่าตัวพี่มากเลย
ไม่มีใครเดินไปทางนั้นเราไปจะเป็นตอนลื่นหัว
ไม่ขอกระโปรงมันนู่นอ่ะ
ฟาดตรงนั้นก่อน
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วปะต้องเดินขึ้นไปฝั่งนู้น
ซันเซ็ต
ใช่
ใช่ใช่
ทันไหม How you feel?
ไปถ่ายรูปมา เดี๋ยวให้ดู
ไม่ดู
ไปติดตามได้ที่ไอจี <laughs> insert หมดอะ tie-in tie-in เมื่อกี้ก็เป็นการปิดคลิปล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น นี่ก็คือมันไม่ค่อยมีรถบัสกันนะคะ ก็เลยให้พ่อซื้อรถบัสแล้วก็ เหมามารับกัน ไม่มีใครเลย
คนเขาจะไม่ดูพออย่างนี้นะ
ไร้สาระตรงไหนเอาปากกามาวงนี่นะคะ ฝากไปกดไลค์รูปใน IG ขึ้นให้ตรงนี้นะคะลาเล่นนะคะทุกคน ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เฮ้ย เมื่อกี้กดอัดปะวะ
เจ้าอัดคลิปทำไม
ฮะ
อัดคลิปทำไม